สวัสดีค่ะ Tara นะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนเมษาค่ะอืมวันนี้แม่ทำข้าวผัดเบคอนให้ Tara กินค่ะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ Tara อ่านหนังสือทำการบ้านเรียนออนไลน์เหมือนเดิมค่ะ Also Tara จะมาอัปเดตข่าวให้ผู้ชมค่ะ ข่าวแรกเลยนะคะ City flooded with COVID nineteen testing calls. ก็ตอนนี้ในเมือง Houston หลายหลายหลายๆคนสามารถที่จะไปตรวจโคโรนาได้แล้วค่ะ At first uh, we have to have symptoms in order to test. ก็เมื่อก่อนนะคะเหมือนเดือนที่แล้วค่ะ ถ้าเราอยากจะตรวจเราต้องมีอาการค่ะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนสามารถที่จะไปตรวจได้ค่ะ On Monday, Houston Mayor Sylvester Turner announced the city would be opening up its public testing sites to COVID nineteen to anyone. ก็อีกแล้วนะคะ ทุกคนสามารถที่จะไปตรวจได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะตรวจนะคะ เราต้องโทรไปหาเจ้าหน้าที่ที่นั่นก่อนค่ะ เขาจะให้เรา PIN number ค่ะ PIN number นี้จะมีชื่อเราแล้ว information ทุกอย่างเลยค่ะ เลยถ้าเราอยากจะตรวจมันจะเร็วขึ้นค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ Mayor Sylvester Turner เขียนมาว่า I'm saddened to report five more deaths, bringing the city's total to twenty-three. ใน Houston มี ยี่สิบสาม คนที่เสียชีวิตแล้วค่ะ ใน ยี่สิบสาม คนที่เสียชีวิตใน Houston ค่ะ fifty-two percent black ก็ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นคนผิวสีค่ะ twenty-two percent white ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นคนขาวค่ะ and twenty-six percent Hispanic or Latino ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์คนที่อยู่อเมริกาใต้ค่ะ ข่าวต่อไปเป็นข่าวการเมืองค่ะ ข่าวต่อไปจาก C N N ค่ะ Former President Barack Obama offered his formal endorsement of Joe Biden on Tuesday, injecting himself squarely in the presidential race for the first time by urging Democrats across the party spectrum to rally behind Biden and form a unified front to defeat President Donald Trump and win back the White House. ปีนี้อเมริกาเขาจะเลือกตั้ง um, for the president in the month November. Joe Biden เป็นตัวแทนของ Democratic Party ค่ะ and President Donald Trump เป็นตัวแทนของ Republican Party ค่ะ Former President President Barack Obama เขาสนับสนุน for Joe Biden ค่ะ เขาขอให้ the U S ไป vote for the Democratic Party ก็ Joe Biden ค่ะ to rule back the White House ก็ take back the White House ค่ะ So พอ November เริ่มมาถึงแล้วนะคะ อย่าลืมไปโหวตค่ะ วันนี้มีข่าวที่จะมาอัปเดตแค่นี้นะคะ อย่าลืมล้างมือแล้วถ้าออกไปไหนใส่หน้ากากด้วยค่ะ บาย สวัสดีค่ะ